สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้นะคะป้าพรพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ที่แม่น้ำสะแกกรังนะคะ อยู่เอ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ คุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราไปชมเลยนะคะ มีสะพานนะคะ นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะคะว่า ตอนนี้เรามาตอนเย็นนะคะ พอดีก็ไม่มีแดดพอดีเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็ เป็นที่ พักผ่อนเดินเล่นนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตลาดขายของด้วยนะคะ คุณผู้ชม มีร้านอาหารนะคะ ก็ อันนี้เป็นบริเวณแม่น้ำนะคะ แม่น้ำสะแกกรังนะคะ สะแกกรังนะคะ คุณผู้ชม เออเราคิดว่า น้ำมันยุบหรือน้ำมันเพิ่ม อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่า เพราะว่าป้าพรก็ไม่เคยมาที่แม่น้ำนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยว่าไม่รู้ว่าน้ำลดหรือน้ำเพิ่มนะคะ ตอนนี้ ค่ะคุณผู้ชม แม่น้ำสะแกกรัง ถ้าใครเคยมาแล้วก็ดูอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เคยมาก็ดูพร้อมๆกับป้าพรเลยนะคะ เพราะว่าป้าพรก็ไม่เคยเหมือนกันนะคะ ครั้งแรกนะคะที่ที่มา ที่แม่น้ำนี้นะคะ คุณผู้ชม ก็ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีบันไดข้างบนนะไปอีกชั้นหนึ่งที่สูงขึ้นมานู่นก็เป็น อาอาคารตลาดสดนะคะ ก็จะมีร้านอาหาร ร้านอาหารด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็ ก็ทุกคนก็บางทีมาเที่ยวก็มาเดินเล่นพักผ่อนนะคะ คุณผู้ชม แม่น้ำสะแกกรังนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ก็ มีเรือด้วยเขากำลังจะหาปลาหรือว่ายังไงไม่แน่ใจ น้ำลดมั้งเนี่ย น้ำน่าจะลดมั้ง น่าจะนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่า เหมือนน้ำมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เนี่ย แม่น้ำสะแกกรังก็เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ถามป้าที่ในตลาดเขาบอกว่าจะไปแม่น้ำไหนอ่ะถ้างั้นแสดงว่าจะไปเจ้าพระยาหรือสะแกกรังอ้าวถ้างั้นแสดงว่าแถวนี้ก็มีน้ำเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเหรอ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ก็ดีนะคะคุณผู้ชมเดินออกกำลังกายตอนเย็นๆอย่างเงี้ยแดดร่มลมตกนะคะคุณผู้ชมก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้อีก แห่งหนึ่งนะคะ ของชาว จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ก็ ลองมา เดินเล่นนะคะ ให้อาหารปลาก็ได้นะคะ ก็มีแพด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นแพของร้านอาหารเขาหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชม มีบ้านด้วยอ่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นข้างบน นะคะ ลองขึ้นข้างบนดูนะคะคุณผู้ชม อ๋อเขาก็มีของขายคุณผู้ชม นี่ไง เดี๋ยวป้าพรหาทางออกออกทางนี้แล้วกัน ก็ก็มีของขายไปตลอดเลย สวัสดีค่ะ จ้ะ อ๋อเขามีของขายไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม มีผักมี กับข้าวมีของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินน่าจะเป็นซอยนี้หรือซอยนู้น ไม่แน่ใจ อ่ะ โอเคเดินไปก่อน
ยี่สิบบาทแกงคั่วหอยขมหน่อไม้สดกันเลยค่ะ ข้าวโพดปิ้งกองละยี่สิบบาท
ก็ ซอยนี้น่าจะเป็นตลาดนะคะคุณผู้ชมคะ เป็นตลาดเย็นนะคะคุณผู้ชมก็ มีกับข้าวขาย มีส้มซ่าด้วยคุณผู้ชม ส้มซ่า ส้มซ่าขายยังไงอะคะเนี่ย เท่าไหร่นะคะ อ๋อพวงละสามสิบบาท มันมันไม่นั่นนะมันมันมันไม่ฝ่อใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ มันเนื้อมันแน่นมันไม่เป็นฟ้าวๆปะ
อ่ามันมีแต่ส้มเช้งอร่อยทานรสชาติ เปรี้ยวอมหวานแต่ส้มเช้งมันไม่ใช่ รสชาติมันอร่อย ทาน ไม่ทำให้ทานได้ เกลือนี่ก็ทำให้ล้าง
จิ้มพริกเกลืออร่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อส้มซ่าดีกว่า
ต้องจำจำ
คุณผู้ชม ได้ส้มซ่า สามสิบบาท น่าจะเป็นแถบโน้นนะ ตลาด คุณผู้ชมคะเดินต่อ ก็ เราเจอตลาดตลาดหนึ่ง แต่เราไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนต่อ เดี๋ยวรอเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
คุณพ่อสามแพห้าสิบค่ะ
ร้านนี้เป็นตลาดริมริมแม่น้ำสแกกรังนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเราเจออีกอีกตลาดหนึ่งอะเรานึกไม่ออกว่า มันอยู่ตรงไหน ที่นี่ส้มซ่าเยอะนะคะคุณผู้ชม เจอส้มซ่าอีกแล้ว
แต่ไม่เอาเยอะ
เข้าไปทางไหนกันหมดอ่ะ
อยู่ตรงนั้นมันเอาลังโฟมไปวางหน้าบ้านลัง
คุณผู้ชมคะ ก็ เดินไปเรื่อยๆเลยยังไม่รู้ว่าไปจบตรงไหนเลย โอ้ปลาทูตัวใหญ่มาก นี่ปลาทูอะไรตัวใหญ่มาก นี่ ปลาทูแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ก็ ขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมที่มาชม แม่น้ำสแกกรังด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ก็เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ต้อง บ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นตลาดริมแม่น้ำสแกกรังนะคะคุณผู้ชมโอ้โหที่นี่ส้มซ่าเยอะมากเอานี่ยี่สิบห้าบาทถูกกว่าสามสิบเมื่อกี้นี่อีก ซื้อไปแล้วสามสิบมาเจอยี่สิบห้าบาท แสดงว่าเมื่อกี้เราเจอก็คือตรงนี้นี่เอง นี่ค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะก็จะจะมาเจอตลาดเนี่ยคุณผู้ชม ก็จะมีของขายมีกับข้าวค่ะ อ่ะเข้าไปในกันหมดแล้วนี่ อ่ายายขายหน่อไม้ต้ม ขนมครกก่อนจะกรอบมีขนมมาแม่ เดี๋ยวจะซื้อต้มจืด